ฝนมาแล้วฝนมาแล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึงให้กับพี่ๆทั้งสามท่านนะคะ เอาล่ะเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่านะพี่แหวนนะ เอาขอเชิญพี่ๆทั้งสองท่านด้วยนะคะ
เชิญพี่
พี่ก้อยศรัณย่าแล้วก็พี่มิ้นท์มาลีวัลย์นะคะ ขึ้นมาพูดคุยกันต่อเลยดีกว่านะคะ เมื่อสักครู่นี้เราติดอยู่ตรงนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานั่นเองซึ่งขอบอกนะคะว่านอกจากจะมีพี่ๆทั้งสามท่านที่มามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับทุกๆคนที่มาดูแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังมีแขกรับเชิญนะคะ ถึง เจ็ด หนุ่มนะคะ หกศิลปินด้วยกัน
ใช่เลยหก หกศิลปินแต่เป็นเจ็ดหนุ่ม
ใช่ไหมคะหกศิลปินแต่เจ็ดหนุ่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ แขกรับเชิญแตกต่างกันด้วยนะเอ
ไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นต้อง
ไม่เหมือนกัน
อ
มาทั้งสองวันค่ะ
ถูกต้อง
ใช่
ถ้าจะให้ดีต้องมาสองวันจะได้สองอารมณ์เลยนะคะ
ถูก
วันเสาร์นี่มีใครกันบ้างคะพี่มิ้นคะ
ค่ะ วันเสาร์นี้ก็จะมี
ลิปตา
ตู่ภพธรแล้วก็น้องต้น
ค่ะ
เอ เอฟ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วรอบวันอาทิตย์ก็จะ
ค่ะ
แหนม
มี
แหนม
แหนมรเดชแล้วก็
แหนมรณเดช
ค่ะ
ณัฐศักดาทร
แล้วก็มีเบลสุพล
เบลสุพล
เบลสุพลด้วย
ด้วย อ่าฮะวันนี้นะคะก็มีตัวแทนนะคะจากศิลปินนะคะรับเชิญของเราที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง และเตรียมเพลงอะไรกันมาบ้างนะคะสำหรับวันคอนเสิร์ตนะคะ
อ่า
ขอพบกับนะคะศิลปินรับเชิญของเราเลยนะคะ เบลสุพลค่ะณัฐศักดาทรแล้วก็ต้น เอ เอฟ นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ปรบมือหน่อยเร็ว หนุ่มๆเชิญฝั่งนู้นเลยคึกคักกัน
รู้สึก ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยนะคะคึกคัก
ค่ะรู้สึกว่าหนุ่มๆมาเสียงกรี๊ดดังกว่านะ
ครับ
สาว
คะ
สาวสาวๆคึกคักกันมาเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ งั้นดิฉันกรี๊ดด้วย
อ่า เอาล่ะ ทั้งสามท่านนี่ก็เป็นตัวแทนของศิลปินรับเชิญที่จะมาร่วมคอนเสิร์ต Black Night Concert นะคะ Beautiful Broken Heart นั่นเองนะคะ ให้ทั้งสามท่านเนี่ยก็คือซึ่งซึ่งถือว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยอาลองบอกความรู้สึกกันนิดนึงดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ เพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วก็คือโตมากับเพลงของพี่แหวน พี่มิ้นท์แล้วก็พี่ก้อย
อืม อือฮึ
อยู่แล้วครับ
แหม
ไม่ไม่ไม่ได้
ดีที่ ไม่ต้องมาบอก
แต่ว่า
ไม่ได้จะ
หมายถึงว่าเราร้องเพลงตามได้ทุกเพลงใช่ไหม
ดีที่
ใช่ครับ แล้วก็โอ้โหเป็นเกียรติมากๆครับ
เออ
ค่ะ
ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผม
ค่ะอ่าน้องต้นบ้าง
ต้นก็ ดีใจมากครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติเหมือนกันครับ แล้วก็
ค่ะ
พี่ๆทั้งสามคนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นนักร้องที่ต้นก็ยึดถือเป็นแบบอย่างมาโดยตลอดเวลาเราจะร้องเพลงหรืออะไร แล้วก็ฟังเพลงของพี่ๆมาตั้งแต่เด็ก ๆ เหมือนกันครับ
ค่ะน่ารักค่ะ <laughs> ย้ำกันเหลือเกินนะคะคำว่าเด็กๆเนี่ยนะคะอ่านัดบ้างค่ะ
ก็ฟังตอนไม่เด็กมากนะครับ
อ่ารักรู้สึกจะหล่อนะคะวันนี้
<laughs> แต่ว่าก็ก็ชื่นชอบพี่ๆทั้งสามคนมากๆ แล้วก็เอ่อร้องได้แบบทุกเพลงอะครับที่ที่เมื่อกี้ร้องมาแล้วก็ร้องตาม
ค่ะ อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกันครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ต้องขอบคุณทีมงาน Idea Fact ด้วยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราอาจจะดูเป็นคนแบบนิ่งๆ
อืม
เงียบๆเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมีความขมขื่นในใจเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ นี่
เตรียมเตรียมมาระบายในคอนเสิร์ตนี้
เอาพูดถึงความขมขื่นนะคะ เดี๋ยวขอถามนิดนึงแล้วกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องผ่านความรักกันมากันบ้างแล้วล่ะนะใช่ไหมแต่ละคนก็ต้องมีแบบประสบการณ์ไม่ใช่ว่ารักจะเป็น happy ending อย่างเดียวมันก็ต้องมีแบบรักที่ผิดหวังบ้างอะไรอย่างนี้หลายๆคนก็อยากจะรู้ละแต่ละท่านนี่มีประสบการณ์รักขมขื่นยังไงบ้างนี่อ่ะถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้นัดเขาเปิดมาแล้วเนาะฟังไหมฟังไหม ฟังนัทเขาเล่าดีกว่านะคะว่ารักของเขานี่ขมขื่นแค่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวมันไม่จบครับวันนี้
<laughs> เอาแบบย่อๆสั้นๆก็ได้เราอยากรู้อ่า
อ่าเอาเป็น sample แล้วกันครับ ก็อย่างมีมีครั้งหนึ่งก็เคยไปไปหลงรักคนหนึ่งที่เขาแบบมีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แต่มันก็อยู่ในช่วงเหมือนว่าเฮ้ยเขาก้ำกึ่งจะเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยเราพร้อมจะเสียบแล้วนะตอนนั้นนะอะไรเงี้ย
เออ ตาย
<laughs> ไม่
พูดสหวาดเสียวเลยทีเดียว
แต่ว่า สุดท้ายก็แบบว่าเออเขาเขาตัดสินใจกลับไปรักกับคนเดิมของเขาแล้วปาฏิหาริย์มันก็ไม่มีจริงสำหรับเราอะไรเงี้ยครับอืม
กับคนเดิมของเขา อื ม
ช่วงนั้นอินมากครับเพลงนี้
อินอินอินเราก็ยังฟังไปแล้วก็อินตามเลยเนาะใช่ไหมคะแฟนคลับอินนะอ่า
เออหน้ามาทั้งนั้นครับเนี่ยจ้างมา
นะ <laughs> อ่ะทั้งสองท่านล่ะคะสองหนุ่มด้วยมีประสบการณ์ความรักขมขื่นเหมือนนัทเขาหรือเปล่า
ของโอ้ยมีเยอะเลยครับสมหวังยังไม่เคยเลยครับ
โอ้ยพูดจาน่าสงสาร
จริงๆก็
ค่ะ
ก็มีมีมีบ้างครับส่วนใหญ่ก็จะ
ค่ะ
ไปแอบชอบเขาหรือไม่ก็ชอบเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ได้ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่ะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่เป็นอารมณ์เด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเบลล่ะคะ
ผมไม่เคยอกหักเลยฮะ
จริงป่ะ
ล้อเล่นครับโอ้โหเกลียดผมครึ่งงานเลยนะครับเมื่อกี้
<laughs>
ก็มีบ้างครับแล้วก็คือมันเป็นความรักที่เหมือนเรายังไม่อยากให้จบลงแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาอยากจบ
อ่า เขาอยากจบแล้ว
เราก็เลยแบบเหมือนจมอยู่กับความเศร้าเป็นเวลานานเพราะว่าเหมือนแบบเวลาคนที่อกหักเนี่ยจะชอบมีความหวังอะไรกับเรื่องโง่ๆนิดๆหน่อยๆ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็จะมีความหวังมากอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม
ก็เลยทำให้เราแบบยังไม่เริ่มที่จะผ่านพ้นหรือทำใจที่จะว่ายอมรับความจริงอะไรแบบนี้ครับก็เลยเศร้านาน
อ่ะ เศร้านานไปหน่อยไม่เป็นไรนะเอาความเศร้าทั้งหลายมาเป็นพลังให้เราขับเคลื่อนต่อไปในชีวิตนะคะแล้วก็จะได้มอบเพลงเพราะๆให้กับทุกๆคนได้อินตามกันไปด้วยอ่ะพูดถึงเพลงกันบ้างดีกว่านะคะแต่ละท่านเนี่ยฟังเพลงของพี่ๆเขามาแบบเรียกได้ว่าแทบจะทุกเพลงร้องตามกันได้อยู่แล้วนะคะมีเพลงไหนที่ประทับใจที่สุดแล้วก็คิดว่าอยากจะร้องเพลงเนี้ยอืมอ่ะเบลก่อนก็ได้
ครับผม โอ้โหถ้าให้เลือกเพลงนี้ยากมากเลยครับ
ค่ะ
แต่ผมมีความหลังกับเพลงของพี่ก้อยศรัณย่าอยู่เพลงหนึ่งครับ
นี่ เพลงอะไรคะ
แต่แต่มันไม่ได้เป็นเพลงอกหักสิ
ค่ะ
ได้ไหมเล่าได้ไหมหรือว่าต้องเป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงสองเวลาครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เล่าได้เล่าได้เล่าได้ อ่า
เอออยากร้องเพลงนี้กับพี่ก้อยได้ไหมฮะผิดคอนเซปต์งานไหมครับเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่อยู่ป
อืม
สี่ครับ
<laughs> ย้ำเหลือเกินเรื่องอายุเรื่องเด็กเนี่ยนะคะ
ไม่ได้อยากย้ำแต่เราต้องเล่าเล่าความจริงออกมาใช่ใช่ตอนนั้นเราอยู่ปสี่
เออ มันคือความจริง พี่ก้อยโอเคนะคะพี่ก้อยโอเคโอเค
ครับแล้วก็
โอเคอยู่ค่ะ
คือเป็นเพลงแรกในชีวิตผมที่ต้องขึ้นมาร้องบนบนเวทีแบบนี้ฮะ
<laughs> ค่ะ อือฮึ
คือผมเรียนอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญแล้วก็คุณครูมอบหมายให้ร้องเพลงสองเวลาในงานวันคริสต์มาสครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงแรกในชีวิตผมจริงๆที่ได้ขึ้นเวทีร้องครับ
เออ โอ้โหถ้ามีโอกาสได้ร้องในเพลงนี้นะคะทุกคนจะได้นึกภาพตามนะเบลอยู่ป สี่ แล้วก็ร้องเพลงนี้บนเวทีครั้งแรกจะเป็นยังไงนะคะ
นั่นน่ะสิ
นะอ่ะต่อไปเป็นไงคะ
ก็ไม่เป็นไรพี่ก็อยู่ปปหกใช่ไหมคะ
ป หก <laughs>
ก็ห่างกันแค่สองปีเท่านั้นเอง
เอออย่างนี้สิอย่างนี้สิอ่ะมาที่ตั้มกันบ้าง
ครับผม
ของต้นนะครับก็จริงๆก็มีหลายเพลงครับแต่ว่าก็มีมีเพลงของพี่มิ้นครับเพลงเธอผู้เดียวนี่ก็เป็นเป็นเพลงละครใช่ที่เคยเคยดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เพลงเอ
ค่ะ อ่ะต้น ค่ะ ตั้งแต่เด็ก่ๆย้ำอีกแล้วย้ำอีกแล้ว
อคิดถึงเหลือเกินนะครับคิดถึงเหลือเกินคิดถึงเหลือเกินใช่ก็ถ้าได้ร้องกับพี่มิ้นก็น่าจะ
เออ ค่ะ
โหแบบสนุกน่าจะ
น่าจะโอเคนะคะ
น่าจะร้องน่าจะไพเราะมากๆแน่ๆได้พี่มิ้นมาช่วยร้อง
ค่ะ
<laughs> ครับ
ก็รอฟังนะคะรอลุ้นกันค่ะว่าจะมีในคอนเสิร์ตหรือเปล่านะคะเอามาถึงนัดกันบ้างค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
อื
<laughs> อย่างของถ้าถ้าเป็นพี่ก้อยนี่จะชอบอยู่นานๆได้ไหมกับอยากหยุดเวลาครับถ้าพี่มินนี่ก็เมื่อคืนผมเพิ่งร้องอันนึงเลยครับอัพลงอินสตาแกรมไปเพลงรู้ไหมทำไม
ม อืมเออเราก็ชอบเหมือนกัน อืม
นะครับแล้วถ้าพี่แหวนนี่ก็ขอเพลงเร็วบ้างละกันเจ็บกระดองใจ
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> มันต้องเจ็บแบบมันๆบ้างไง
ใช่ค่ะเพราะจริงๆก็เป็น
ใช่ใช่ น่าจะมีนะ
เออ
เพลงเศร้า
เพราะเจ็บเหมือนกันเพลงเศร้า
เศร้าเหมือนกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้จะมาร้องเพลงช้ากันอย่างเดียวเราก็มีเพลงสนุกๆด้วยครับ
เนาะ ถูกต้องเพลงเศร้านี่เราก็สามารถขึ้นมา dance ขึ้นมาโจโจะได้เหมือนกันนะคะอ่ะพี่ๆทั้งสามคนกันบ้างดีกว่านะคะอยากจะฝากอะไรถึงทุกๆท่านนะคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้กันบ้างค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
ก้อยก่อนเลย
ก็เอ่อเราสี่ปีแล้วนะไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันแล้วนี่พิเศษมีสามสามคนที่นี่แล้วก็มีอีกสี่ท่านที่ที่ไม่ได้มานะคะ
ค่ะ อีกสี่หนุ่มใช่ค่ะ
ก็เอ่อความรักความรักนี่อาจจะเอ่อไม่ได้สมหวังทุกครั้งซึ่งเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะแต่คอนเสิร์ตนี้จะบอกว่าเอ่อถ้าคุณผิดหวังแล้ววันนี้คุณร้องไห้ไส้พอแล้วก็จะบอกว่าวันหนึ่งจะเป็นวันที่คุณยิ้มได้ค่ะ
ใช่ นี่อ่ะปรบมือหน่อยแล้ว <laughs> ซึ้งมากซึ้งมากค่ะพี่พี่มินบ้างค่ะ
ค่ะก็ <coughs> ค่ำคืน Black Night Concert นะคะก็เป็นคืนพิเศษสำหรับคนที่ใจเจ็บนะคะทั้งหลายนะคะเรามาช่วยกันรักษาหัวใจของเราค่ะในในค่ำคืนนั้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาไม่ว่าจะเป็นคนที่อกหักมาแล้วหรือไม่เคยอกหักหรือกำลังช้ำรักกันก็ตามนะคะก็เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ด้วยความรักนะคะด้วยการที่เรามาบ่มหนองถอนหนามกันนะคะถูกต้องอ่าต้องต้องอย่างนี้เพราะหน้าที่หน้าที่ของเราคือการบ่มหนองไงแหวนเราเราเรามีหน้าที่ตรงนี้ที่ต้องทำ
ค่ะอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หนามยอกต้องเอาหนามบ่งค่ะใช่ไหมคะเจ็บกันให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
ใช่ ใช่
ใช่
ถูกถูกใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเป็นเป็นน่าจะเป็นอีกคืนหนึ่งที่ทุกคนเเรามารักษากันรักษาใจมามีที่พักใจ
ค่ะ ที่พักใจ
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมีความสุขแล้วก็จะลืมความเจ็บปวดไปอีกนานแสนนาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่มินด้วยค่ะมาถึงพี่แหวนค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วแหวนเชื่อว่าทุกๆคนนะคะส่วนใหญ่เลยต้องไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งและความรักที่เคยมีคงจะต้องมีครั้งหนึ่งนะคะที่เคยอกหัก
ใช่
นะต้องผ่านประสบการณ์กันมาแล้วหรือกำลังประสบอยู่หรืออ่าใกล้จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วเพลงของพวกเราเนี่ยนะคะเป็นการถ่ายทอดค่ะถ่ายทอดความเศร้าออกมาในบทเพลงให้ทุกคนได้ระบายสิ่งที่รู้สึกอยู่ในใจให้มันออกไปกับบทเพลงนั่นแหละค่ะมันเป็นวิธีรักษาใจจริงๆค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่แหวนด้วยค่ะ เอาล่ะคราวนี้ขอตัวแทนนะคะของศิลปินรับเชิญนะคะ ฝากอะไรถึงทุกคนด้วยค่ะ ใครดี
ผมนะครับ โอเคฮะก็ ในฐานะเอ่อเอ่อศิลปินรุ่นรุ่นน้องนะครับ แล้วก็พูดเผื่อพี่แหนมรณเดชคุณตู่ภพธรแล้วก็วงลิปตาด้วยนะครับก็ทุกคนผมว่าคงจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆสำหรับการร่วมงานในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ฝากไปถึงคนดูทุกคนครับ ใครที่เอ่อรับรองว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มีเพลงที่โดนใจทุกเพลง
อืม
ทุกคนร้องตามกันได้ทุกเพลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คงจะมีอีกหลากหลายอารมณ์แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มากมาย เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากบอกต่อๆไป
ค่ะ ใช่
ชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ ฝากบอกนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ กระจายข่าวกันออกไปเยอะๆนะคะ ใครช้ำรักหรือว่าใครที่เคยนะคะ ก็มาร่วมคอนเสิร์ตนี้มาฟังเพลงเพราะๆจากพี่ๆเขาแล้วก็จากศิลปินรับเชิญทั้งเจ็ดหนุ่มด้วยกันนะคะ รับรองค่ะว่าจากคืนที่คอนเสิร์ตจบลงปุ๊บนะคะ ความช้ำความเจ็บปวดต่างๆนะคะ เราจะไม่เจ็บเราจะไม่ปวดกับความรักอีกต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทั้ง หก ท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอ่อเรียนเชิญนะคะ ศิลปินรับเชิญ แล้วก็รวมถึงศิลปินทั้ง สาม ท่านนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ